สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พากย์ไปเรื่อยพาทุกท่านย้อนกลับไปเมษายน 2009 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 นะครับ เชลซีเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลครับ เลกแรกเนี่ยเชลซีไปเอาชนะมาที่แอนฟิลด์ได้ 3-1 นะฮะ เลกนี้ลิเวอร์พูลต้องชนะคืนเท่านั้นนะครับ ผลต่าง 2 ประตูถึงจะพลิกกลับเข้ารอบได้ ช่วงนั้นเนี่ยทั้ง 2 ทีมก็เรียกว่าเป็นคู่ปรับแห่งยุคนะครับ 5 ปีเนี่ยปกติจะต้องเจอกันในลีกตามโปรแกรม 10 ครั้งนะครับ แต่ว่าทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด 24 ครั้ง เชลซีชนะ 10 ลิเวอร์พูลชนะ 7 เสมอกัน 7 ครับ และดูลูกนี้ให้ดีๆครับ ฟาบิโอ ออเรลิโอ หลอกไปด้วยเช็คสนิทเลยนะฮะ หลอกจะเปิดแล้วหักข้อเท้ายิงมาทางเสาแรกครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลออกนำไปก่อนนะครับ เกมนั้นลิเวอร์พูลต้องชนะผลต่าง 3 ประตูเท่านั้นครับเรามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ set piece อีกลูกหนึ่งที่สร้างปัญหาครับนี่ครับบรานิสลาฟ อิวานโนวิชไปดึงอลองโซ่ครับ ผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นจุดโทษนะครับถึงแม้ว่าสเกอร์เทลจะได้จบสกอร์ข้ามคานออกไปนะฮะ แล้วดูชาบี้อลองโซ่ครับวันนั้นสตีเวนเจอราร์ดไม่อยู่นะฮะ เนี่ยครับ 2-0 แล้วครับตอนนี้สกอร์รวมเนี่ยเท่ากันที่ 3-3 ครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้อีกลูกหนึ่งแล้วไม่เสียก็ ใสๆครับ จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับแล้วครึ่งหลังครับไฮไลท์เริ่มมาที่จังหวะออเรลิโอได้ตักลูกนี้เกือบเหมือนกันครับ แล้วลูกนี้ครับเชลซีมาได้ประตู 2-1 นะครับนี่ครับบอลเปิดของเนลก้ามีสกิด เปลี่ยนทางโดยดิเดียดร็อกบาครับนิดเดียวครับทำให้เปเป้เรน่าเสียจังหวะครับเชลซีไล่มา 2-1 ครับ ตอนนี้ เชลซีก็ได้โมเมนตัมกลับมานะครับ จากที่โดนลิเวอร์พูลบุกใส่อยู่ครับ 2-1 หมายความว่าถ้าเชลซียิงอีกลูกได้เนี่ย เกมแทบจะจบเลยนะครับ แล้วดูฟรีคิกลูกนี้ครับอเล็กซ์ครับใครจำกันได้บ้างครับเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวบราซิลคนนี้ครับ เท้าหนักยิงฟรีคิกไซก้อยนะครับมักจะทำได้บ่อยๆครับแล้วลูกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกดูครับโอ้โหแกยิงมันจริงฮะ 2-2 ครับในเกมนั้นทำให้สกอร์รวมของเชลซีเนี่ยได้เปรียบที่ 5-3 ครับ
Drifted into space, picked up Torres' pass.
นี่ครับ แล้วโมเมนตัมเทมาทางเชลซีเลยครับได้เน่งๆของบัลลักแม่แต่ว่า เลน่า ไม่หลงนะครับบัลลักยิงกลางประตู ลิเวอร์พูลก็ยังเดินหน้าบุกนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีสตีเวนเจอราร์ดนะฮะก็ พลังเกมลุกเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะฮะ และดูลูกนี้ของดร็อกบาครับย้อนมาให้แลมพาร์ดครับยิง เรียกว่าลอดตัวเปเป้เรน่าเลยครับ เชลซีนำ 3-2 ครับจากที่ตาม 2-0 ในครึ่งแรกนะฮะเรียกว่าแทบจะจบแล้วสกอร์รวมตอนนี้ 6-3 นะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ยอมแพ้ครับเดินเครื่องต่อแล้วก็ได้ประตูตีเสมอ 3-3 ครับจากนี่ครับลูคัสเลว่ายิงไปฉลับมิเกลเอเซียงครับ นี่ครับ สกอร์รวมมาอยู่ที่6ประตูต่อ4ครับ แล้วก็นี่ครับอะไรอะไรก็ไม่ได้จบง่ายขนาดนั้นครับอัลเบิร์ตเรียร่าโยนให้เดอร์เขาโขกเข้าไปครับลิเวอร์พูลนำ 4-3 ครับสกอร์รวมลิเวอร์พูลตามลูกเดียวครับ หมายความว่าในช่วงเวลาที่เหลือถ้าลิเวอร์พูลยิงได้นะครับ พวกเขาจะเข้ารอบ <laughs> ก็นี่ครับเป็นท้ายเกมที่ลิเวอร์พูลบุกกดดันนะครับเชลซีก็มักจะมีจังหวะสวนขึ้นมาให้ได้เห็นเรื่อยๆครับและดูลูกนี้ครับ แฟรงค์แลมพาร์ดยิงชน2เสาเข้าไปครับโอ้ดูท่าดีใจของดิเดียร์ ดร็อกบาครับ บอกว่า game over แล้วนะครับ แลมพาร์ดตีเสมอเชลซีเป็น 4-4 นะครับสกอร์รวมเป็น 7-5 นะครับ ก็เรียกว่าไม่มีอะไรพลิกแล้วครับแม่ดูครับเอ็นก๊อกได้ยิงดีดๆลูกนี้ก็ยังมีเอสเซียงคุมเส้นครับ เกมจบที่ 4-4 ครับสุดมันนะครับในครึ่งหลังยิงกันถึง 6 ประตูครับรวมกับครึ่งแรกอีก2ครับ เป็นเกมที่ลุ้นระทึกครับพลิกไปพลิกมา ลิเวอร์พูลก็ เกือบทำได้ครับเชลซีก็เกือบเพลี่ยงพล้ำเหมือนกันนะครับแต่ก็ยัง เรียกว่าดึงโมเมนตัมกลับมาครับสุดท้ายปี 2009 ก็ไปเสร็จบาร์เซโลนาครับเชลซีเกมที่สนุกสุดมันนะเอามาให้ดูก่อนที่ทั้ง2ทีมนี้จะลงเจอกันในพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้นะครับจากที่เจอกันในเกมยุโรป4ฤดูกาลซ้อนเนี่ยก็ทั้งคู่ตอนนี้ก็มาลุ้นพื้นที่ไปบอลยุโรปกันนะฮะเอามาให้ดูนะครับเผื่อใครนึกถึงนะครับสำหรับผมเองแล้วเนี่ยเชลซีลิเวอร์พูลเนี่ยเป็น คู่ปรับที่น่าจะเดือดที่สุดในช่วงเวลานั้นเลยนะครับ 2004 ถึง 2009 ครับโดยประมาณเจอกันในบอลยุโรปเนี่ยทุกปีครับมีชิง FA ครับมีชิงลีกคัพกันมีเจอกันในคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่เจอกัน จนเบื่อไปเลยแหละฮะ มานี้ครับวันนี้เอามาให้ดูกันสั้นๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านี้สวัสดีครับ